วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ของมูลนิธิคนไทแห่งโลก ความเป็นมานะคะ มูลนิธิคนพันธุ์ไทจัดตั้งโดยกลุ่มคนไทระหว่างประเทศ คือประเทศไทย พม่า ลาว จีน เวียดนาม อินเดีย ออสเตรเลีย และอเมริกา และก็ยังอยู่ในระหว่างการขอรับใบอนุญาตจัดตั้ง จากเจตนารมณ์ของกลุ่มคนไทระหว่างประเทศที่เชื่อมั่นว่าการศึกษาและการส่งไม้ต่อทางวัฒนธรรม จะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคน และเป็นการเพิ่มต้นทุนทางสังคมให้แก่กลุ่มคนไทที่กระจัดกระจายกันอยู่ทั่วโลก โดยเน้นให้ทุกคนได้รับการศึกษาขั้นต้นอย่างเท่าเทียมกัน และสามารถสื่อสารในระดับสากลจนก้าวขึ้นสู่เวทีโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิ กลุ่มคนไทระหว่างประเทศจึงมุ่งมั่นวางรากฐานในการสร้างคน โดยมีการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์ ภาษา และสังคมเป็นหลัก ในการเพิ่มพูนศักยภาพทางการสื่อสารของคนไทยสู่การพัฒนาในทศวรรษหน้า เพื่อร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยให้เป็นสังคมอุดมปัญญา ต่อยอดการพัฒนาของแต่ละประเทศให้ก้าวสู่การแข่งขันในเวทีโลก วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งมูลนิธิคนพันธุ์ไทแห่งโลก ข้อที่ 1 เพื่อคงไว้ซึ่งความเป็นชาติพันธุ์ไทยของโลก ข้อ 2 ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินการของกลุ่มคนไทในทุกพันธกิจ 3. เพื่อสงเคราะห์ช่วยเหลือชาวไทยให้มีความร่มเย็นเป็นสุข 4. ส่งเสริมและสนับสนุนด้านการศึกษาแก่คนไทยที่กระจายอยู่ทั่วโลก 5. ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมด้านการศึกษาของชาวไทยทั่วโลก 6. ส่งเสริมสนับสนุนให้ทุนให้รางวัลแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษา เพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกิดการพัฒนาตนเองและผลงาน เพื่อประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ สังคม และประเทศชาติในกลุ่มคนไทยทั่วโลก ข้อ 7 ร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อดำเนินกิจกรรมและบริการสังคม เพื่อพัฒนาคนพัฒนางานพัฒนาอาชีพ และอื่นๆที่เกี่ยวข้อง 8. ส่งเสริมความร่วมมือกับสถาบัน สำนักงาน สมาคม มูลนิธิ วัด สถาบันวิชาการและภาคเอกชนในการพัฒนาองค์ความรู้ เพื่อเพิ่มศักยภาพของชาวไทยทั่วโลก 9. ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมด้านศาสนา เพื่อทำรุบำรุงศาสนาสืบต่อไป 10. ร่วมมือกับมูลนิธิคนไทยสากลที่มีสำนักงานตั้งอยู่ในประเทศต่างๆ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมพันธกิจของชาวไทย และประสานกับสถาบันและองค์กรที่มีวัตถุประสงค์ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ เพื่อสร้างเครือข่ายในการสนับสนุนด้านความรู้ งบประมาณ และความร่วมมือในด้านต่างๆ เพื่อให้การดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง 11 ดำเนินการหรือร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ 12 ไม่ดำเนินการเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ประการใด Welcome to the Thai People Foundation. Let's begin with the background of the foundation. The Thai Foundation was established by the Thai International Group, Thailand, Myanmar, Laos, China, Vietnam, India, Australia, and United States of America. It is under the processing of establishment. From the ideals of the Thai people, it is believed that education and cultural transmission will be instrumental in improving the quality of life of people. And it increased the social cost for the Thai people who are scattered around the world. It emphasized that everyone is equally well educated and able to communicate internationally so that they can step up to the realm of the world. Thai International Group strive to lay the groundwork for creating people. The study of science, language, and society is the main to increase the communication potential of Thai people to development in the next decade. To contribute Thai society to be the society of wisdom, to further the development of each country to compete in the world stage. The objectives of the foundation: first, to maintain the ethnicity of the Thai. Second, promote and support the implementation of the Thai people in all aspects. Third, to help the Thai people have peacefully. Fourth, promote and support education for Thai people scattered throughout the world. Fifth, promote and support Thai educational activities around the world. Sixth, encourage scholarship to students in order to motivate self-development and work to benefit the economy, society, and the nation in the group of Thai people around the world. 7. Collaborate with organizations both public and private to carry out social activities and services to develop people, develop job and career and other related.
8. Promote cooperation with the institute, office, association, foundation, and temples, academic institution, and the private sector in development of knowledge to increase the potential of Thai people around the world. 9. Promote and support religious activities in order to maintain and nurture the religions. 10. Collaboration with the Thai International Foundation, which office located in various countries, to support and promote the Thai mission, and coordinate with institutions and organizations that are aligned with the objectives of the foundation. To build a network to support knowledge, budget, and cooperation in various fields to keep the foundation's activities going. 11. Conduct or collaborate with other channels, charity for the benefits of the public. 12. No political involved at all. I welcome all the Thai people who stay around the world to join in our foundation. ขอเรียนเชิญคนไทยทั่วโลกนะคะ ร่วมกันมาเป็นสมาชิกของมูลนิธิคนพันธุ์ไทแห่งโลก แล้วก็เร็วๆนี้เราจะมีการจัดประชุมรวบรวมคนไทยทั้งโลกมาด้วยกัน เป็นการพบกันครั้งแรกหลังจากโดนเจงกิสข่านตีแตกเมื่อ 1,200 ปีที่ผ่านมา และพบกัน